วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องไปซื้อถังมาเพิ่มอีกสองใบนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ รำข้าว หนึ่งถัง แล้วก็ถังอาหารไก่ไข่หนึ่งถัง และอีกถังหนึ่งจะเป็นถังสำหรับใส่ปลายข้าวค่ะ เพื่อเอาไว้ผสมให้น้องไก่ได้กินแบบหลากหลายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีสามอย่างที่ให้น้องในวันที่ห้าก่อน แล้วอนาคตนะคะ เรากำลังจะ ซื้อแหน่แดงนะคะ มาทำการปลูกค่ะ เราก็ต้องเตรียมถัง แล้วก็เตรียมน้ำ ถึงจะทำการสั่งซื้อแหน่แดงเข้ามานะคะ อนาคตน้องก็จะมีแหน่แดงเอาไว้กินเพื่อบำรุงร่างกายเสริมอาหารให้กับน้องด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กินสามอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ก็น้องไก่แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ วันที่ห้านี้น้องก็ยังสดชื่นอยู่ เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่าการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย เราต้องดูแลเขา เราก็ต้องใจเย็นด้วย แล้วก็เห็นความคุ้นเคยของน้องค่ะ น้องก็เริ่มคุ้นเคยกับเรา ไม่ค่อยตื่นเราเท่าไหร่แล้ว แต่ทั้งหมดนี้ก็น้องก็ยังระแวงอยู่นะคะ ยังไม่ได้เดินหาเราหรือว่าอยู่กับเราได้แบบสนิทใจนะคะ เพิ่งจะเป็นวันที่ห้าก็ต้องให้เวลาน้องนิดนึง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการบำรุงร่างกายค่ะ เพื่อรอให้น้องสมบูรณ์ แล้วก็ไข่ให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนกำลังรอคอยวันที่น้องไก่เนี่ยไข่เหมือนกับ ที่เจ้าของ ช่องนะคะ ก็ลุ้นไปด้วยเหมือนกัน แต่ณตอนนี้เนาะเราก็ดูแลเขา ตอนนี้กำลังหยิบฟางไปใส่ในตะกร้าไข่ค่ะ เพราะว่า เหมือนน้องเขาเข้าไปนอนในตะกร้าแล้วเหมือนมันบางลงอะค่ะ เกดก็เลยเอาไปเพิ่มให้กับน้องนะทุกตะกร้าเลย อ่า น้องก็เริ่มเดินเล่นนอนเล่นกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอิ่มแล้วค่ะ